สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี 20 ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงอะไรครับคุณไอซ์
News Update
หรือ IT News นั่นเองนะครับ
ครับ
เราก็มีมาจำมาฝากทุกสัปดาห์เลยสำหรับข่าวเนี่ย
มีมาจำ
มีมาจำ
มีประจำ
ก็วันอาทิตย์เหมือนเดิมสบายๆสไตล์มยุราไม่ใช่สไตล์พวกเรานี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมาย
อ่าฮะ
ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า
ของคุณเลยครับ
ครับผมข่าวแรกมาจากฟินแลนด์เลย
ใจมาก
เป็นเรื่องฟินฟิน
อ่า
<laughs> ก็เป็นเรื่องฟินฟินของทางโนเกียเขา
ครับ
นะครับโนเกียเขาออกมาบอกว่ารายรับในไตรมาสที่ 4 ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวก่อนไตรมาสที่4นี่คือของปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ปีนี้นะ
ปีนี้ไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะครับของปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็ประสบความสำเร็จก็คือได้รับรายได้ประมาณ 585 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งทางโนเกียเนี่ยก็คือยักษ์ใหญ่จากฟินแลนด์นี่แหละนะครับก็กับผลประกอบการหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่
อย่าเรียกว่าไม่ค่อยประทับใจ
ไม่บวกอ่ะ
ไม่บวก
อืม
ใช่ เป็นบริษัทที่ คิดบวกนะแต่ไม่บวก
อ่า ใช่นะครับ
แต่คิดบวกนะ
แต่ <laughs> คิดบวกแต่ไม่บวก
แต่ไม่บวก
ตอนนี้เนี่ย โนเกียเนี่ยภายใต้การนำของทางสตีเฟนอีล็อป
ครับ
สีกัน
อีลับ
สตีเฟนอีล็อปเนี่ยก็เขาก็ทำให้บริษัทโนเกียเนี่ย ในไตรมาสที่ 4 ของปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรายรับถึง 585.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เยอะมากนะ
ใช่นะครับเขาบอกว่ารายรับส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากบริษัทลูก ที่มีชื่อว่า Nokia Siemens Network
อือฮึ
นะครับนั่นก็คือระบบ โครงสร้างพื้นฐานหรือเสาโทรศัพท์นั่นเอง
ใช่ครับ
นะฮะนะครับก็มีรายได้หลักทั้งสิ้นอยู่ประมาณ 300 กว่าล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการพัฒนาโทรศัพท์
อ่า
นะครับก็จะอยู่ประมาณ 300 กว่าล้านดอลลาร์เหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีโทรศัพท์ในตระกูลลูเมียนี่แหละที่มาแจ้งเกิดของเขาลูเมียก็เป็น Windows Phone
620 920
ใช่นะครับเขาบอกว่าขายไปทั้งสิ้น 44 ล้านเครื่องด้วยกัน
เยอะมากนะ
ก็ถือว่าเป็น เป็น ปรากฏการณ์อันใหม่ของเขาก็คือเขาสร้างรายได้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
นะครับเป็นบวกขึ้นมาแล้วนะครับ
กลับเริ่มกลับมาแล้ว
ใช่นอกจากนี้ในส่วนของซิมเบียนก็ขายได้ดีไม่แพ้เช่นกันประมาณ
เท่าไหร่
2 ล้านเครื่อง 2.2 ล้านเครื่อง
โอ้จริงๆเนี่ยมันพูดตรงๆเลยนะ มันหมดยุคของคำว่าซิมเบียนไปแล้วนะแต่
ครับแต่เขายังขายได้
ถ้ายังขายได้ในเป็นจำนวนที่2ล้านกว่าเครื่องขนาดนี้
อืม
ก็ไม่ธรรมดาแล้ว
ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวฟินๆของทางฟินแลนด์
ฟินจากฟินแลนด์
ฮะ
นะครับของโนเกียนั่นเอง
ใช่นะครับ
ก็ดูกันไปครับว่าต่อไปเนี่ยเขาจะสู้ทาง Android หรือว่า iOS ได้ไหม
ใช่ก็2013นี่น่าสนใจ
ใช่เพราะว่า Lumia เนี่ยเขาเป็นพื้นฐานไม่ใช่พื้นฐานดิเป็นการพัฒนาควบคู่ไปกับทาง Microsoft Windows 8 Windows Phone นั่นเอง
ใช่ใช่ ครับผม
นะ
ครับ
ต่อมา
ครับผม
Intel ครับ
ครับ Intel มีอะไรครับ
วาง Intel เนี่ยเขาวางแผนที่จะทำการลงทุนเพื่อที่จะจัดตั้งโรงงาน
ครับ อ่า
ขึ้นมาอีกหนึ่งโรง
นั่น
ที่ประเทศ Ireland
ครับ
นะครับงบประมาณในการจัดตั้งโรงงานครั้งนี้ก็คือ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เดี๋ยวนะประเทศอะไรนะ
Ireland
โอ้โหประเทศนี้ผมว่าผมจะไปขายยาแก้ไอทั้งหน่อย
ทำไมอ่ะ
ไอกันทั้งประเทศเลย Ireland ไง ตายแล้ว ต้องขายยาแก้ไอต้องเอาใบกระท่อมกับน้ำโค้กไปด้วย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห4x100นี่ฟินเชีย ไปต่อไปต่อมุกผมอย่างเงี้ยงงงิงงงงิงงงงิง
เวอ
มันเกี่ยวอะไรกับข่าวเนี่ย
ไม่เกี่ยว
เออ
นะ
ไป Intel ต่อ
เมื่อกี้บอกว่างบประมาณในการจัดตั้งโรงงานอยู่ที่ 4,000 ล้านดอลลาร์
ครับ
นะครับเป็นโรงงานที่จะเปิดไลน์ผลิต
อ่า
CPU หรือว่าชิปเซ็ตเนี่ย
อืม
ที่มี
เทคโนโลยีการผลิต
เทคโนโลยีการผลิต
ครับ
14 นาโนเมตร
นั่นไง โอ้โหมันกระโอ้โหกระจิ๋วมากเลยอะ
มันเป็นอะไรที่
ต้องบอกได้เลยว่า
เล็กมาก
ครับ
นะครับและไอโรงงานเทคโนโลยีการผลิต 14 นาโนเนี่ย
ครับ
เขาจะจัดตั้งทั้งหมด 3 โรง
คือตั้งใหม่ใน3โรง
ใช่
โอ้โหที่ Ireland เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
และโรงงานเนี่ยเขาว่าจะ วางแผนเพื่อทำการพัฒนาต่อเนื่องด้วยว่าในอนาคตอาจจะเป็น 10 นาโน
อืมโอ้โห
ในปี 2015
นั่นไง
ซึ่งไม่กี่ปีนี้แล้ว
ครับ
นะครับและการจัดตั้งโรงงานนี้เนี่ยมีผลกระทบต่อชุมชนรอบด้าน
อืม
เขาบอกว่าโรงงาน Intel ตรงนี้จะทำให้คนในชุมชนนั้นๆมีงานทำ
อืม
เพิ่มมากขึ้นอีกประมาณ
อ๋อ
4,000 กว่าคน
ก็คือคนละแวกนั้นมีงานทำ
ใช่
สร้างกระตุ้นเศรษฐกิจแถวนั้น
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับเป็น
อ๋อ
อะไรวะ
อ๋อนี่คือยัง
เหมือนบ้านเราอ่ะ
ก็คนละแวกนั้นก็มีงานทำ
แต่ไม่ใช่คงไม่ใช่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อันนี้คงจะเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรที่ใหญ่กว่านั้น
ใช่
นะครับ
นะครับ
ไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อ๋อจาก Intel มาที่ข่าวของ ASUS กันบ้างนะครับ
ครับ
ASUS เนี่ยเขาบอกว่า MeMo Pad 10 นะครับเตรียมจะเปิดตัวในงาน MWC
ย่อมาจาก
ก็ MWC ก็เป็นรางวัลของ นักมวยปั้ม
ที่เวลาขึ้นชกแล้ว
ใช่ The Rock อะไรพวกนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ
MWC ก็คือ Mobile World Congress นะครับที่จะจัดขึ้นที่ประเทศสเปน
อืม ครับ
นะครับในเดือนหน้านี้
อือฮึ
ซึ่งทางเราคุณไอซ์จะไปไหม
สเปนเนี่ยพอดีผมพูดไม่ค่อยเป็น
ครับ
คุณพูดได้ไหม
พอได้อยู่
ได้กี่คำ
ก็ได้เยอะอยู่
คำไหนจัดมาหนึ่งคำ
เตรตรัส
แปลว่า
เข้าข้างหลัง
อันนี้ของจริงใช่ไหม
ของจริง
เตรตรัส
ผมนี่ติดตามธีรศิลป์แดงดาเขาก็สอนภาษาสเปน
ครับ อืม
มีอยู่คำเดียวนะที่ธีรศิลป์พูดได้
ว่า
เตรตรัส
แปลว่า
เข้าข้างหลัง
เนี่ย
เข้าข้างหลังที่ว่านี่คือเตะบอลมีคนเข้าข้างหลังน่าจะไปคิดอย่างอื่น
แสดงว่ามุ้ยไปสเปนรอบเนี้ย ได้อะไรกลับมาเยอะ
ได้อะไรจากข้างหลังมาเยอะ
ใช่
มาที่เนื้อข่าวกันบ้าง
ครับ
ที่สเปนเดือนหน้าเนี่ยเขาจะเปิดตัว ASUS เนี่ยจะเปิดตัว MeMo Pad นะครับไอ้
อ่า
Mobile World Congress ที่สเปนเนี่ยจะเปิด10 นิ้ว
อื
10 นิ้วนะครับเอามาดูเลยสเปคกันสักเล็กน้อยนะครับ
ม นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
หน้าจอ10 นิ้วนะฮะ
ครับ
resolution อยู่ที่ 1280 x
อืม
800 นะครับก็ คาดกันว่าน่าจะใช้ชิปของ NVIDIA Tegra 3 นะครับ
อืม
2.1 GHz แรมอีก
1.2
1.2 ผมก็บวกความแรงไปให้เขาหน่อย
อันนี้เป็นการ overclock แท็บเล็ต
ใช่ใช่ครับแรมอีก1 จิกนะครับแล้วก็พื้นที่การเก็บข้อมูลอีก16 จิกนะครับก็สามารถเพิ่มด้วย micro SD ได้
ได้
นะครับก็เตรียมเจอกันก็ถ้าสมมติว่าทีมงานเราได้ไป
กับ
เตรตรัส
เตรียม
ได้ไปสเปนเราก็
จะไปเข้าข้างหลังอย่าง
จะเก็บภาพมาให้ดู
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากทาง ASUS แท็บเล็ตมาไม่อั้นเลยเนาะช่วงนี้
เยอะ มาเยอะเราก็จัดเยอะ
ใช่
อ่ะต่อมา
ครับ
พักเรื่องแท็บเล็ตสักพัก
ครับ
กลับมาสู่เดสก์ท็อปกันบ้าง Intel ครับรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหม
สนิทกัน
สนิทกันครับ
ครับ
ตอนนี้ครับ Intel เขาประกาศมาว่า
ว่า
ระยะเวลา 3 ปีต่อจากนี้
ครับ
เขาจะทำการ ลดลายผลิตในส่วนของเมนบอร์ดที่เป็น reference ของ Intel ยี่ห้อ Intel เอง
นั่นเหรอ
เมนบอร์ด Intel หลายคนไม่เคยเห็น ลองกลับไป search ดูที่ในส่วนของบทความของเว็บเรา
ครับ
มีอยู่ครับ
มีใช่ไหม
มีอยู่ครับ หลายตัวอยู่เมนบอร์ดที่เป็นแบรนด์ Intel เลย โลโก้ Intel วางอยู่บนบอร์ดเลย
ครับ
ปกติ Intel จะทำที่เห็นกันใน Intel จะทำชิปเซ็ต
ครับ
ขายให้ OEM ต่างๆ ASUS Gigabyte ASRock อะไรต่างๆ
แล้วแต่
แต่ Intel มีบอร์ดที่เป็นยี่ห้อของตัวเองด้วย
อ๋อมีด้วย
ในส่วนของ Desktop นะครับ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่า 3 ปีต่อจากนี้จะทำการลดลายผลิตลงเรื่อยๆ จนเลิกเลย
อืม3 ปีต่อจากนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ยังคงผลิตชิปเซ็ตอยู่เหมือนเดิม
คือเหมือนเดิมส่งให้พวก
ให้ OEM เหมือนเดิม
ASUS ASRock
เหมือนเดิม
Gigabyte เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
แล้วในส่วนของโน้ตบุ๊ก
ครับ
ยังคงทำอยู่อย่างต่อเนื่อง
อ๋อไม่มีการหยุดรายการผลิต
ไม่มีการเลิกใช่ จะหยุดไลน์อย่างจะหยุดไลน์ในส่วนของเมนบอร์ดเดสก์ท็อปเท่านั้น
ครับแล้วคนที่ใช้เมนบอร์ดรุ่นเก่าๆของ Intel นี่คิดว่าบริการหลังการขายเขายังตอบรับอยู่ป่ะ
ก็ยังบริการต่ออีก 3 ปี
3 ปีใช่ไหมฮะ
สมมติคุณซื้อวันนี้ก็ยังบริการต่ออีก 3 ปี
อืม
<coughs> ใช่ครับ
ก็ยังได้อยู่
หายห่วงหายห่วง
หายห่วงห้าห่วง
ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด
ครับ
นะ
น่า หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้
ไปอย่างรวดเร็ว
ก็มาที่ข่าวของทาง Samsung กันบ้างนะครับผู้บริหาร
ครับ
Samsung กำลังจะเปิดเผย นะครับ Galaxy Note 8 นิ้วก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เปิดตัว
ครับ
Note 2 แล้วก็กำลังโด่งดังในบ้านเรา
เย่
นะครับโดย Note อุดมนั่นเอง
ครับ
นะฮะ ก็มี Note รุ่นแรกก็มีหน้าจอ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่
บางคนแบบ เอ้ย มึงเล่นมุกกันเหรอ มันเรื่องจริงนะถ้าใครไม่ค่อยดูทีวีก็จะไม่รู้หรอก
โน้ตอุดม อ่า
นะครับ แต่ผมก็เห็นแล้วล่ะ
ครับนะครับ
Note 2
ใช่ก็มีโน้ต1ที่หน้าจออยู่ที่ประมาณ 5.3 นิ้วนะครับแล้วก็โน้ต2ก็จะเป็น 5.5 นิ้วในส่วนของโน้ตที่เป็นแท็บเล็ต
ครับ 10.1
10.1 เราก็รีวิวไปแล้วโดยน้องอิงของเราหรือ
คิดไม่ออก
นะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับผู้บริหารของทาง Samsung นะครับ ก็กำลังจะเปิดตัว โน้ตที่มีหน้าจอขนาด 8 นิ้ว Status
อ๋อ อย่าพูดคำนี้นี่ระแวง
อ๋อนะครับก็สเปคคร่าวๆนะครับก็จะเป็น Android 4.2
สเปคที่คร่าวๆเนี่ย
ฮะ
คาดการณ์
คาดการณ์กันไว้
น่าว่าน่าจะเป็นตัวนี้
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับก็เป็น Android 4.2 นะครับ
ครับ
CPU จะเป็น
Exynos
Exynos นะครับ
1.6 Quad Core
1.6 ใช่นะครับกล้องหลังก็อยู่ประมาณ 5 ล้าน กล้องหน้า 1.3 เมกะพิกเซลนะครับก็หน้าจอ 8 นิ้ว 1280 x 800 พิกเซลนะครับก็ข้อมูล รอกันอีกทีหนึ่ง
เขาว่ามาแน่นะ
เขาว่ามา
ไอตัว 8 นิ้วเนี่ย
ครับ
โน้ต8 นิ้ว
ใช่
ก็ต้องรอดูที่งาน เตตัสนั่นแหละ
<laughs> งานกลายเป็นงาน status ไปแล้วงานไอ้นี่Mobile World Congress นะครับที่บาร์เซโลนา
ครับ อ้าว
นะครับ
หมดยัง
หมดละ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องราวของทาง Google
ครับ
เวลาคุณใช้ Search Engine ของ Google เนี่ย
ครับ
คุณเคยใช้ใช่ไหม เอาตอบกด
เหมือนคิดนานเนาะ
เวลาเรา Search Image หรือว่า Search รูปภาพเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นรูปปุ๊บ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 เล็กๆเล็กๆต้องกดเข้าไปก่อน
เรียงชิดติดกัน ใช่กว่าจะเห็นรูปใหญ่
กว่าจะเห็นรูปใหญ่
ทีนี้
กว่าจะไปถึงต้นทางกว่าไปถึงซอสเนี่ย
อ่า
มันค่อนข้างที่จะนาน
อืม
Google ก็เลย
ครับ
ประกาศที่จะวางเครื่องใหม่ยกเครื่องใหม่
อ่า
นะครับ Image Search ของตัวเองเนี่ย
ครับ
ให้มันดีกว่าเดิม
อืม
แล้วเขาก็ได้ทำการแก้ไขไปบางส่วนแล้ว
อืม
ซึ่ง ข้อที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีในเรื่องนี้เลยครับ
ครับ
แสดงภาพการรีวิวจากหน้าในส่วนของการค้นหาหรือว่า Image Search เนี่ย
อ่า
แบบทันทีโดยที่ไม่ต้องมีการ รอดูเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปใหญ่
อืม
คือไม่ต้องคลิกแล้วอ่ะ คือมาปุ๊บปุ๊บ
โชว์ก่อนเลย
รูปใหญ่เลย
แล้วก็จะมีรูปเล็กๆโชว์ข้างๆครับ
ใช่ แล้วทางด้านขวาครับ เขาเรียกว่า Meta Data
ครับ
จะมีในส่วนของรายละเอียดรูปภาพชื่อไฟล์รูปภาพซอสแหล่งที่มา
อืม อืม อืม
ว่ามาจากไหน
คือรายละเอียดบอกอยู่ข้างๆเลย
บอกอยู่ด้านขวารูปใหญ่แล้วอยู่ด้านขวา
อืม ครับ
เท่านั้นครับง่ายๆ
คือ
ทำให้การค้นหา Image Search หรือว่าการค้นหารูปภาพเนี่ย
ฮะ
ง่ายมากยิ่งขึ้นและเร็วมากยิ่งขึ้น
อืม ก็คือเปลี่ยนโฉมใหม่เปลี่ยนวิธีการนำเสนอใหม่เปลี่ยนการวิธีการรีวิวใหม่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ผมได้ลองแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่ได้นะ
ยังไม่เจอใช่ไหม
ใครเจอแล้วก็โทรมาบอกได้
google.com Google CHTH ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้นะครับก็ ใครเจอก็ลองกันดู
น่าจะค่อยๆปรับแหละ
ครับมาที่ข่าวต่อไปกันบ้างคุณได้
ข่าวต่อไป
อ่า
ทาง AMD ครับ
ครับ
ยักษ์ใหญ่หนึ่งราย
ใช่ครับ
เขาออกมาบอกว่า
ว่า
เขาได้ทำการคว้าตัว 2 ผู้ยิ่งใหญ่
ครับ
1 ครับมาจาก Apple
แล้วอีกคนหนึ่งอะ
และอีกคนหนึ่งครับ2ครับมาจาก
จาก
Qualcomm
สองผู้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
แน่นอน Apple ทำอะไร เก่งในเรื่องซอฟต์แวร์
ครับ
Qualcomm ทำอะไร
ครับ
เก่งในเรื่องชิป
ครับ
ที่มันฝังตัวอยู่
ใน
ตามที่ต่างๆตามเมนบอร์ดตามอะไรพวกนี้แหละนั่นแหละคือ
อ่าครับ
Qualcomm
อ่า
คนแรกครับ
ครับ
มิสเตอร์ชาลส์มาตา
ครับ
มาจาก Qualcomm
ครับ
นายคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านชิปเซตที่ใช้พลังงานต่ำ
อืม
คนนี้จะมาทำหน้าที่อยู่ใน AMD ในส่วนของการพัฒนา SoC
ครับ
หลักๆเลยนะ อีกคนหนึ่งครับมิสเตอร์เวนเมเรสกี้
อืม
เป็นอดีตพนักงานของทาง Apple จะมาช่วย AMD ในการพัฒนาในเรื่องของซอฟต์แวร์
อืม
AMD บอกว่า ทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
จะมาเพื่อทำการขยายตลาดในส่วนที่ไม่ใช่ CPU
อืม
อ่าฮะซึ่ง ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ย AMD ทำยอดขาย ได้มากกว่า 80% แต่เขาบอกวงเล็บไว้ว่า
ครับ ยังขาดทุน
ยังขาดทุนอยู่ แต่ขายได้ 80% แต่ยังขาดทุน
เออ อืม เอ๊ะเขาต้องขายได้เท่าไหร่เนี่ย
เอ๊ะยังไง เขาต้องขายได้เท่าไหร่ ถึงจะดี
เออ
ก็
ก็ย้ายดิเราย้ายดิ
ย้ายไปไหนอะ
ย้ายไปใช้ MD ไง
ถ้าเราสองคนย้ายไปคงไม่ช่วยอะไรให้เขาดีขึ้นเลยนะครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อเออ
ไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้ามาเท่าไหร่
หมดยัง
หมดเลยครับ
มีแค่นี้เหรอ
เอ้า
โอ้ ก็คือสั้นๆเขาดึงตัวหลักมาจากทาง Apple แล้วก็ Qualcomm แค่นั้นเอง
ดึงตัวชีตมา
ก็ต้องรอดูว่าสองคนนี้จะมีแรงขับเคลื่อนขนาดไหนนะ
ก็คือเหมือนออกมาประกาศว่าเฮ้ย ผมอ่ะมีตัวเด่นมาจาก
ฮะ
Apple นะ
นั่นได้ตัวดีมาฟอนเบอร์ซี่ว่างั้น
อ่า อ่า
ยิงซะ
ยิงสนั่นไป
อ่ะมาที่ข่าวของทาง Sony กันบ้าง
ครับ
นะครับเมื่อกี้ก็พูดไปถึงแท็บเล็ตกันบ้างแล้ว2 ตัวนะครับตอนนี้
อืม
Sony เนี่ย เขาเตรียมผสมกันระหว่างโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตเข้าด้วยกัน
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า แพด
แฟบแฟบ
แฟบเหรอ
แฟบเล็ต
phablet นะครับ phablet นี่ก็คือมาจาก phone กับแท็บเล็ตมารวมกันกลายเป็น
อ่า แฟบเล็ต
phablet ถ้าใครไม่ได้ซักผ้าก็ใช้ phablet ซักได้ไม่ใช่คนละแฟบกัน
ใช่อันนี้แหละ นั่นไง ว่าแล้วอะว่ามันต้องมีมาแฟบเนี่ยแฟบเล็ตแฟบเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยโซนี่เขากำลังคิดค้นนะครับมันมีภาพหลุดออกมาเป็นในส่วนของหน้าจอ
ครับ
นะครับก็ จากการวิเคราะห์เนี่ย ก็หน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ 6.44 นิ้วนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ย เขากำลังนิยมจอ 5 นิ้วกันไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น
ตัวใหญ่
Galaxy Note เลย Sony Xperia Z หรือ ZL Oppo Find 5 HTC Butterfly ต่างๆ Sharp ต่างๆนี่ก็
อืม
หน้าจอ 5 นิ้วกันหมดแล้ว ทีนี้ Sony เนี่ยก็จับไอตัว phone กับแท็บเล็ตมารวมกันเป็น 6.44 นิ้วนั่นเอง
อืม ครับ
นะครับซึ่ง ในงาน CES ที่ผ่านมาที่เราเล่าไปเนี่ยมีไอตัว Xperia Z Xperia Z เปิดตัวมาแต่ว่านะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวหลุดว่าจะมีตัวนี้ออกมาอีก
อืม ไอ้6.44 นิ้วเนี่ย
ใช่นะครับก็ ลือกันว่าภายในปีนี้มั้งนะครับ ว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะออกมาไหมก็ต้องลุ้นกันที่งาน
อืม
Retas เหมือนเดิม
งาน Threads
เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด งาน MWC Mobile World Congress นะครับที่สเปน
ครับ
นะครับก็ต้องรอดูกันว่า จะเปิดตัวไหม
ทำให้เป็นกระแสไปเลยดีกว่า
ใช่
พอไปถึงงานเดินกันในงานเนี่ย พูดกันไปทุกคนเลย Threads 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 Threads
เตตัส ทีนี้แหละสเปนไอชาวสีม่วงที่สเปนเนี่ยเห็นแล้วก็
Threads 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 Threads
พุ่งเหลาชายใส่ซะ
แทบจะพุ่งเข้าไป
<laughs> ทีนี้มาที่ข่าวฝากกันบ้าง
ครับ
นะครับข่าวฝากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็น ข่าวจากทาง AIS
อือฮึ
นะครับก็จัดงานแถลงข่าวนะครับพร้อมกับแสดงความเห็นว่าเขามีความพร้อมที่จะตั้งเสาบริการ 3G ที่มีความถี่สากลอย่าง
2,100
2,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับในปี 2013 นี้นอกจากนี้ก็ยังจะเปิด store ต่างๆให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังเพลง อีบุ๊กข่าวในรูปแบบของ Mobile Application
เก็บตังค์ใช่ไหม
คิดว่าน่าจะใช่
เก็บตังค์ใช่ไหมแอปเนี่ย
นะ ก็
ใช่ใช่ไหม
ง่ายๆ Mobile Application คร่าวๆของ AIS ก็จะมี Calling Post
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น Social Network ของทาง AIS เอง
จะเกิดไหม
ก็รอดูกัน My Cloud อันนี้ Cloud เนี่ยตอนนี้เป็นอะไรที่เจอกันบ่อยมากผมคิดว่าในอนาคตมีคนใช้
อืม คลาว
Cloud กันเยอะขึ้น แต่นี้ผมว่ามันไม่ส่วนตัวนะคลาวเนี่ยต้องระวังกันหน่อยใครใช้นะมันสามารถแฮ็กกันได้
ใช่ครับ
เหมือนคุณไอซ์ถ่ายรูปกับเด็กไว้ขึ้น <laughs> ไปโพสต์อย่างเงี้ยมีแฮกเกอร์มือดีดึงลงมามันก็ทำได้ไงมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
โชคดีไป
ถ่ายกับเด็กนะเด็กอนุบาลอะไรเงี้ย
ที่ ที่เป็นเด็ก
ก็ไก่ขอไข่อะไรที่คลิปกำลังดังอ่ะ
ก็ hardcore กอไก่
นะครับแล้วก็มีในส่วนของ MP
MPay Mastercard
อ๋อ MP ให้รออยู่ <laughs> MP Mastercard นะครับก็เป็นรูปแบบการใช้เงินทาง
การจับจ่าย
การจับจ่ายทางโทรศัพท์นั่นเองนะครับแล้วก็
บนโทรศัพท์
MP Rabbit แปลว่าอะไรคุณไอ
MPay Rabbit เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อ MPay ไปอีกขั้น
ครับ
กับระบบของบัตร Rabbit
อ๋อก็
Rabbit คืออะไร
Rabbit คือกระต่ายเปล่า
Rabbit คือกระต่าย
คือมันเป็นช่องทางการจ่ายเงินนั่นแหละคือเหมือนสมมติว่าเราใช้รถไฟฟ้าหรือซื้อแมคโดนัลล์เนี่ยมันสามารถใช้ช่องทางนี้ได้
ไม่รู้ อ่า อ่า ครับ
นะครับ
ผ่านซิม AIS
ใช่นะครับนอกจากนี้นะครับ AIS ก็ยังจะผันตัวไปเป็นผู้ให้บริการแบบ Convergent
อ่า
นะครับก็เช่นจะมีการ บริการ 3G ให้เป็นแบบ กลายเป็นบริการอินเทอร์เน็ตอ่ะ
อืม
ซึ่งทำให้การใช้งาน voice ลดลงคือการใช้งานการโทรลดลงไปใช้
อืม
3G กันมากขึ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ใช้ LINE ส่งเสียงกันบ้างอะไรบ้าง
ง่ายกว่า
ใช่ไหมมันเร็วกว่านะครับ
แทบจะไม่ต้องโทรเลยเดี๋ยวนี้
แทนที่จะโทรศัพท์กันแทน
แต่ขอเลยครับ 3G เนี่ย
นะฮะ
อย่า limit มาเลยครับปล่อยไปใช้ไปเลย
ปล่อยเต็มที่เลยไม่อั้นไปเลย
เดือนเดือนหนึ่งคนหนึ่งใช้ไม่เยอะหรอกอืม
ใช่ นะครับนอกจากนี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีงานของทาง
ครับ
Gigabyte
อ่า
ซึ่งผมเองก็ได้ไปร่วมงานนะครับก็สนุกสนานกันทีเดียวก็เป็นงานที่มีชื่อว่าThe
เป็นไงมั่งครับ
Third ใช่ไหม 3 The Third Conference Gigabyte Top League Annual อ่านว่าไง
3 third Annual
Annual Training
Training
2013 ทำไมตั้งชื่อยากเนี่ย
The Third Conference of Gigabyte Top League Annual Training 2013
นั่นไงนะครับ <laughs> ก็ เอาซะผมเหวอเลย งานนี้ก็จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่กาญจนบุรีนะครับหลักๆของงานก็จะเป็นการ
อ่า
ง่ายๆเลยฮะ Gigabyte ก็เหมือนกับการสังสรรค์งานประจำปีของบริษัทไปด้วยแล้วก็พูดถึงการแสดงความยินดีกับตัวแทนจำหน่ายของทาง Gigabyte ที่ทำได้ดี
คล้ายๆว่าจะเป็น Thank you Party
ถูกต้อง
ให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของ Gigabyte
ใช่นะครับแล้วก็มีการร่วมทำบุญกันหลักๆก็จะมีการทำบุญของ ค่ายต่างๆหรือมีเดียต่างๆนะครับเอาอุปกรณ์กีฬา
อ่า ครับ
นะครับไปให้กับเด็กเยาวชนเด็กเล็กๆนะครับที่กาญจนบุรีโรงเรียนตามชนบทนะครับเด็กๆพอได้รับไปก็รู้สึกดีใจ
อืม อืม
นะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์กีฬามามีขนมมีของเล่นเยอะแยะมาผมรู้สึก ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเล่นเกมสนุกสนานกันกับทีมมีเดียต่างๆนะครับ
ได้ข่าวว่าสนั่นเลยไม่ใช่เหรองานนี้
สนั่นเลยฮะนะครับก็
เสียดายผมไม่ได้ไป
<laughs>
ไม่งั้นจะสนั่นกว่านี้
สนุกสนาน ใช่ครับนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการไปทำบุญที่วัด
ครับ
ต่างๆนะครับถวายสังฆทานต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็สนุกสนานมากจากทางกิกะไบนะครับ
ปีหน้า OverclockZone ขอ3ที่นะครับ
<laughs> ก็ปีหน้าผมขออีกนะฮะ
ปีหน้าขอเป็น3 ที่ถ้าให้ดีเป็น4ไปนะครับ
<laughs> ก็สนุกเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้สัปดาห์นี้เราก็หมดเพียงเท่านี้
ครับ
นะครับวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ
ไม่มี อ้าว
ทุกคนที่ติดตามพวกเรา
ตกใจ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรฝากใช่ไหมวันนี้
<laughs> ไม่มี มีอยู่ที่ตัวไม่ฝากแล้ววันนี้ เอ๊ะเล่นมุกอะไรพอเหอะ
ฝากเนื้อฝากตัวเราสองคนไปด้วยนะครับ
ครับเด็กใหม่นะฮะก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ